นี่เมื่อกี้ได้มานะ เมื่อกี้ด้วยมือเนี่ยตีบวกก่อน ตีบวกก่อน อ้าวมีกบพอดี ดีใจมากเปิดตัวฟรีได้ นะครับ เราก็เลย มีรีวิวแล้ว นี่มีกบ4ตัวพอดี กบ4ตัวพอดีอ่ะปั้นแป๊บหนึ่ง
เกม
ปั้นแป๊บหนึ่งเลื่อนได้ไหมอ่ะ ขอตัวไม่ครบ ขาด รีอา กับขาดบอส ขาดรีอาขาดบอสเดี๋ยวดูด่านอันนี้ซิมีให้เล่นไหมขาดรีอากับด่านบอสอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ดูทีมนะเดี๋ยวไม่ได้ดูทีม ขาดรีอากับด่านบอส พอดีเครื่องนี้ยังไม่เคยล็อกนะฮะมายากลใส่เกียร์ฟรีก็คือเป็นคอน6ดาวรองเท้าแล้วก็จำเป็นต้องเป็นเข็มขัดอมตะครับเพราะว่า แร่มันเยอะนะครับข้อเสียเขาคือแร่เยอะนะเอาจริงถ้าเกิดเราไม่ได้มีเกียร์ที่แบบตึงๆนะครับก็จะใช้งานค่อนข้างลำบากเพราะว่าเกียร์ฟรีอ่ะคือ option มันจะให้เท่ากับเกียร์แพงอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ปะ เป็นไปไม่ได้ อ่ะอะไรเนี่ย เดี๋ยวลืม ลากเอามาไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
ดูดีๆแร่จะเยอะ555
ใช่ เหมือนบีบให้เราเติมอ่ะเติมแบบ เปิดเกียร์หาเกียร์7เกียร์8อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะมันเป็นสายอะไรอ่ะสายว่องไวเหรอ โอ้ไม่เหลือเกียร์เลยอ่ะของสายว่องไว เหลือคาถา โอ้ไม่เหลือเลยอ่ะเอาปืนแล้วกันเนาะเอาปืนได้ปะ ปืนดาวกระจายคนละสาย ไม่ต่างอะไรกับติดปืนถ้าจะติดดาวกระจายไม่ต่างสิปืนมันแรงกว่าเอาปืนแล้วกัน ไม่ได้เคลียร์เกียร์อะไรอะไรนี่ จริงขายทิ้งไปได้เลยนะ ไม่ย่อยเอาไอ้นี่ได้เลยคัมภีร์ ไม่ค่อยได้เล่น มีปืนทองมีปืนทองด้วยมีปืนสีทองมีปืนสีทองปุ๊บเรารีบตีบวกกลับเลยครับปืนสีทองนะฮะ ปืนสีทองสวยงามมากปืนทองนะฮะ
ไฮ
สวัสดีครับสวยงามมากปืนทอง ปืนทองนะ คุณโอ๊ตเข้ามาไม่ทันนะครับไฮไลท์เมื่อกี้นะคะ คุณโอ๊ตเข้ามาไม่ทัน แล้วก็ใครคนนะแฟรงค์เหรอโอ๊ตกับแฟรงค์นี่คนเดียวกันเนาะโอ๊ตกับแฟรงค์เข้ามาไม่ทันไฮไลท์เมื่อกี้นะครับสะพรึงมาก
เท่าทัน
อ้าวเหรอ แทนแทนนี่ แทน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  แทนแทนเดี๋ยวนะเอาไอที่บวกไปเมื่อกี้อยู่ไหน มีรองเท้าทอง
ไฮกว่าคนละคนไง
เอาเหรอ มีรองเท้าทองไหม อ๋อมีแต่เกียร์สายพลังเนาะ อ๋ออันนี้เหรอเดี๋ยวนะแรกมันเยอะปะ1,300 1,300ก็พอได้อยู่มั้ง1,300 1,300น่าจะพอได้อยู่ 1,300ถ้างั้นอันนี้ก็ต้องใช้เป็น เข็มขัดละกันเข็มขัด มีเข็มขัดทองไหม เข็มขัดทองมีไหม เข็มขัดทอง มีไหมอะเข็มขัดทอง โอ้ไม่มี
ใส่เกียร์ 8ช่องท้ายเลยเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน
ไม่ได้ได้เยอะครับ ได้เยอะตามคอนเซ็ปต์ที่เรานี่ 6.3 เลยนะอ่ะ 37.8 นะ อ่ะเดี๋ยวสี่ท่านรอแป๊บนะ <laughs> สี่ท่านรอแป๊บนึงนะ ติดประมาณนี้แล้วกันเนาะ ติดประมาณนี้แล้วกัน มีแต่ของฟรีนะฮะ มีแต่ของฟรี
ตู้แสงมืดมาตอนไหนหรอ
ก็น่าจะประมาณ 14 15ใช่ครับเพิ่งสุ่มได้
เพิ่งสุ่มได้หรอครับ
นี่อ่ะติดประมาณนี้นะติดประมาณนี้ถ้าใครไม่มี
สล็อตยมทูตปู่ตัวไหนแม็กซ์ดีครับ
ถ้า ใครไม่มีอันนี้
เจียเยอะเกินเรื่องนาน
ถ้าใครไม่มีอันนี้นะครับใช้รองเท้า6ดาวนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าแต่พอดีว่ามีอันนี้นะครับมันมีหลบ skill นะครับก็เลยเอารถแรกมาไว้ช่องท้ายนะครับเอารถแรกไว้ช่องท้ายติดปืนเพราะว่าเป็นสายว่องไวก็อยากให้ได้แรงๆเนาะ อ่ะ ติดประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอลอง test นิดนึง test ตัวธรรมดา เดี๋ยวนะดูทีมเราแป๊บนะ ช่องแรกปืนส่วนใหญ่ช่องอ๋อถ้ามีคาถาคริสต์มาสก็คาถาคริสต์มาสครับถ้ามีคาถาคริสต์มาสคาถาคริสต์มาสดีกว่านะฮะ แต่พอดีนี้ไม่มีไงก็เลยต้องเป็นปืนนะครับ รอดไหมเนี่ย อ่ะ ลองโอ้โอ้ อะไรอ่ะ ฮะ มีเทปอ๋อสามทหารเสือฮะ เพิ่งเห็
มีเปลี่ยนร่างหรอครับ
นวัตถุดิบยังไม่มีครับ โอ้โอ้ โอ้โหเท่ โอ้โหเท่แต่กำลัง
ตัวระดับบอสแสง100บวกไม่มีสาบ้
โอ โอ้ โอ้เท่ โอ้เท่ โอ้
ถ้าสวยตัวกัง
โอ้โอ้ มีหนึ่งได้สามนะมีหนึ่งได้สามนะได้เจมส์กับมูลมาด้วยนะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห เพิ่งเห็นครับเพิ่งเห็นเลยเนี่ยโอ้ ตีแพ้บอสนะ <laughs> ตีแพ้บอสพอดีว่ามันจะเป็นตัวร่างธรรมดานะยังไม่ได้เลื่อนนะครับ
เสียงคุ้มคุ้ม5,555
โอ้ โอ้โห สุ่มหนึ่งได้สามนะคะสุ่มหนึ่งได้สามนี่สามทหารเสือนะโอ้โหธรรมดาที่ไหนล่ะ แพ้ละกำลังจะแพ้ละ กำลังจะแพ้ละ โอ้โหเดี๋ยวไว้ต้องรอเลื่อนเป็นร่างชมพูนะครับรอเลื่อนเป็นร่างชมพูบอสเขาดุนะฮะบอสเขาดุโอ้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 